นี่ครับสวนแมกไม้บอนไซนะครับมี คนรดน้ำใหม่นะครับนี่ ส่งตรงจากมาเลเซียเลย นี่ครับมารดน้ำ ที่สวน แมกไม้ครับ มาแล้วใช้คุ้มเลยครับแพ็คเองทำเองทุกอย่างนี่ครับสวน สวยๆทั้งนั้นนะครับบรรยากาศตอนเย็น เดี๋ยวเราจะ มาดูกัน ห่อตุ้ม มะนาวเทศ เขาทำกันยังไง เพื่อให้ได้ตุ้มเล็กที่สุด นี่ ปาดอย่างนี้เลย โอ้รากเยอะ นี่ครับก็ ถ้าเอาไปทั้งกระถางมันใหญ่ จะห่อตุ้มไป เล็กๆ ถ้าจะให้ดีต้องให้ดินแห้งกว่านี้นะครับอันนี้เรา
ครับ ต้องให้ดิน
เรามาแบบเร่งด่วน
ต้องให้ได้สองวันถ้าสามวันเนี่ยพอดีเลย
แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
สบายมาก ชำนาญมาก นี่โหรากใหญ่ตัดทิ้งเลย เคยเห็นแต่ยกไปทั้งกระถาง อันนี้ไม่เอากระถางนะครับห่อตุ้มดินไป อืม นี่ครับตัดออกโอ้เหลือแค่นี้เอง
ต้องแวะ
มะนาวเทศที่มาเลก็เยอะพี่ เยอะใช่ไหมผมเคยเห็นต้นสวยๆเยอะอยู่ แล้วของเขาทำออกลูกเยอะมากเลย
ใช่
ออกลูกเต็มต้นเลย
โอ้นี่ก็ปล่อยตอนนั้นเต็มเลยครับ
นะออกออกติดเหมือนกันใช่ไหม
ติดเหมือนกัน
อ๋อนี่ติดดอก เบามาก
เอากระถางออก
ไม่ให้ที่แต่ก็อ่ะ
对哈，
ก็จะอ่ะเป่าอาทิ
无无阿水的袂使压，压咧变土土过头纳啊。
嗯，那装啊，放这里。
欸，无物件。
พ่อค้ามาซื้อ
นึกว่าคน คนเดียวจะไหว
โอ้